ครับอยู่กับชาบูนะครับวันนี้มาแกล้งน้องกันนะครับ
ตู้เฮียอะไรวะเนี่ย
แงะไปดิแงะไปเร็วๆเอาไป
แง่ไหนแง่ยังไง
แงะอ่ะมันมีปุ่มแงะอยู่ปุ่ม E อ่ะแงะออกไปดิ
ไหนวะ
แงะ
แง่แม่มันไม่มีดอก
เห็นไหม
มันแงะไม่ได้เออเฮีย เอ้าไม่ได้เฮีย
ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา
แงะเฮียอะไรมันแงะไม่ออก
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอเป้าหมายแล้วกูเจอเป้าหมายแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนดึงดิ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 ไหนไหนไหน ไหนอะ
ห้าสิบเจ็ดนาฬิกานั่นน่ะเห็นไหม ยิงดิเอ็กยิง อุ้ยมึงนี่โง่จังวะยิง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 
ไอ้เฮีย เฮ้ย ไหนยิงมันนะ ไหนมันอยู่ไหน
เออยิงยิงเอ็กยิงน่ะเห็นนั่นน่ะ
ไหน
โอ้ย เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า ตามมาตามมาตามมา
เอาไอ้เฮียเอ้ยมึงทำร่องหนใครจะเห็น มึงร่องหนใครจะเห็น ดึงเดียว
เอ็กแกงบอกนี้บอกว่าเดียวกูเปล่าถามดิ
เดี๋ยวกูปะ ไอจูนี่ เฮ้ยมันมาแล้ว
จะตายจะได้จะตาย
แม่ผีมา
เฮ้ยช่วยอยู่เอ็กช่วยอยู่ โอ้ยเอ็กตายแล้วว่าโง่จริง พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่น้อง ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ช่วยเฮียยิงกูสัตว์
กูไม่ได้ยิง
<laughs> พี่ เอาช่วยเลยของพี่เนี่ยผมมืด เอาเฮ้ยกูโดดอยู่นี่ไอสัตว์
กูยิงตัวเดินอยู่กูยิงตัวเดินอยู่ เร็วมันมองไม่เห็นกูหรอกเอ็กดู
เฮ้ยแป๊บนึงมาให้กู เฮ้ยแป๊บนึงมาให้กูเอาซองกันดิ
เดี๋ยวพี่เอาซองให้เอาวะ เอาไหมพี่เอาซองให้เอ็ก
เนี่ยผมมีผมมี เฮ้ยมึงให้มึงให้กูเอาซองกันดิ ไอ้เลยเฮียเอ้ย
เอ็กพี่มาช่วยแล้วน้องพี่มาช่วยแล้ว เอา เอ็กมึงไปไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดเซตเจอมันแป๊บนึง
มึงไปไหน
มาเจอกูมา
มึงจะไหวเหรอ
โอ้ยรออะไรล่ะระดับนี้แล้ว
ระดับเออ
แล้วแล้วพี่ก็เอา เอ็ม เค ตอดมันอะ
เอ็กเห็นตัวกูไหมดูดิเห็นตัวกูวะ เห็นไหม
เห็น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 
ไม่เห็นไหม
ไม่เห็นแล้วเออ
ปากูใหม่ดิไอ้ท็อป
มากูใหม่ดิไอ้ท็อปเอ้ยไม่ใช่ไอ้อะไรวะไอ้จูนี่
ฮะ
ไอ้จูนี่มาดิ
ไอ้จูนี่ไอ้จูนี่มาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง กูแตกกูแตกพี่ผมแตกโอ้
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ยิงกูไอ้ดิบ ช่วยเฮียอะไรยิงกูไอ้สัตว์ แม่งชื่อเดฟขึ้นเลยสัตว์เอ้ย เจ็ดเป็ดไอ้เหี้ย
เอ็ก
สัตว์
เอ็ก
อะไรพี่
น้องรัก
ช่วยเฮียอะไรแม่งอะไร
พี่มีอะไรจะบอก
อะไรพี่
ถ้าถ้าเขาถามว่าทำไมคอม stream ไม่ได้เองจะบอกว่าอะไร
ว่าคอมกากไง
ไม่ใช่บอกว่าอะไรวะ
อะไร
บอกว่าผมไม่ได้เล่นคอมผมเล่นตู้ปลาอยู่
<laughs> ได้เล่นในเทาอ่ะ มาเจอกู
เอ็กตอนมึงหายแต่มึงทำไงเจอกันครั้งแรกมึงทำไง
เออไม่ทำไม่แค่ออก
เอาดีๆไม่ได้ออกไม่ได้ออก
สตรีมออกไลฟ์สดมาไอ้ไอ้นี่มันตีกูเฮกูเองก็น้องมา โอ้แล้วมึงไม่ช่วยกูแล้วน้อง
เอาดีเอ็กเอาดีๆเอาดีๆ ตอนครั้งแรกนะครั้งแรกนะทำไง
อะไรอะ ลืมแล้ว เจอกันที่ร้านเหล้า
ใช่เหรอมึงจีบเขาเหรอเอ็ก
ใช่
แล้วเขา
เพิ่งให้เขามาชอบผม
โม มึงทำอะไรกันอยู่วะเอ็กไม่ยิงกันนะ
ช่วยดิช่วยดิไอ้จูนี่ยิงช่วยดิช่วยดิช่วยดิไอ้จูนี่ยิงช่วยดิ
ได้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  จะได้โดนหนึ่งนัด
เฮ้ยจูเอ็กกระโดดอยู่ดิไอ้สัตว์ไม่ใช่จูนี่อะไรไอ้เหี้ย ที่แตก
จูเน่จะตายจูเน่มืดจูเน่มืด
โอ้ยสัตว์เอ้ย จูนี่เหี้ยจูเอ็กเนี่ยยิงแม่งใส่ทุกเม็ดไม่ยั้งเลย
เอ็กจูเน่มืดแล้วน้อง
โอ้ยนี่ของไม่มีนี่มาน้องมาเอากับพี่นี่มา โอ้ยเหี้ยเอ้ย มีคนช่วยมึงเฉยๆในจูนี่
กูไม่ได้ช่วย มันมืดแล้วนะเอ็กทีเดียว
จริงมืดแล้ว กูมืดไอ้สัตว์
มึงยิงมันมึงมืดได้ไง
จักแมงยิงกระสุนปริศนามา
เอ็กไอจูเน่ตาย
โอ้ยเฮียเอ
ไอ้จูเน่ตายเอ็ก
ย จูนี่เฮียอะไรจูเอ็กนี่ ดูชื่อดิ
เอ้ยจูเน่จูเน่
เฮ้ยจูเน่จูเน่
มีคนช่วยมึงยิงเขียนไอ้สัตว์
มีคนช่วยมึงยิงเขียนไอ้สัตว์
จูเน่ขอคือไปจูเน่ เออเขาทิ้งกันแล้วว่าจูเน่ไม่เอามันจูเน่มันสงสารพวกขอทานออนไลน์
อุ้ย อุ้ยเสียงพูด
พูดแรงพูด
เฮ้ยเซฟนี้พี่ให้เองมาเล่นเลยไหมน้อง
เฮ้ยเซตนี้พี่ให้เองมาเล่นเลยไหมน้อง
ไอแอดมึงมึงเล่นเปิดเว็บมาเจอไหมสัตว์
ไอแอดมึงมึงมึงเล่นเปิดเดฟมาเจอไปสัก
มาดิ
มีปะ
เอ้ยนายนายมาเอาเซฟดิ
เฮ้ย นายนายมาเอาเซตดิ
ผมไม่
ผมไม่
จูเน่ตีมาจูเน่
เฮ้ยเปิดอย่าเปิดเดฟนะ
ไปเอา
กูปิด
เอา
ใส่ใส่
เดฟแล้วจูจูเน่ตีมาจูเน่
ของไปเอาใส่ใส่ดิใส่ดิ
ลืมไปเลยว่าเจ็บ เอ็กจะไหวกับพี่เหรอวะเอ็กพี่ถามคำเดียว
ไว้เสมอน้อง
ฮะ
เฮ้ยนี่ใจแม่งเอาอะเอ้ยเอาดูว่าเห็นไหมปิดปิดชื่อแสดงว่าหายตัว อย่าหายตัวไปเลย
ไหนปิดชื่อที่อะไรอ๋อ ปิดเลิกปิดแล้วเลิกปิดแล้วเลิกปิดแล้ว
โหตายตายเร็วเกิน โอ้ยจะไปกับปืนเฮียที่ตามนี่โอ้เบื่อแล้วไอ้สัตว์
ชื่อไอ้ไอ้ที่ตายเมื่อกี้ชื่อจูอะไรวะ ฮะ
ดูเอ็กดิ
<laughs> แล้วจูเน่อะ
ดูนี่มันจะตายไงล่ะไอ้สัตว์ยิงแต่ผม
แล้วใครตาย จูอะไร
จูเอ็ก จูเอ็ก
เอ็กซ์สงสารเพื่อนมึงนี่นะดูเพื่อนมึงเล่นเซตน่ะ
ดูแต้ม ยังไม่มีเซ็ตให้อยู่ ครับ ครับครับเดี๋ยวไปทำกินเอง
อะไรวะ
ทำกับข้าว เฮ้ยพี่พี่พี่ผมขอยิงมันพี่ผมขอเดี่ยวกับมันพี่ขอมัน
ได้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 เลยน้องได้เลย อุ้ยเอ็กซ์เกือบตาย
จริง เอาแต่ เอา
อุ้ย